6 เดือน 15 ประเทศกับอีก 1 เขตการปกครองตลอดเวลาที่นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งมาไปต่างประเทศบ่อยจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแทบจะไม่มีเวลาทำงานในประเทศก็เลยยังไม่มีเห็นผลงานเป็นรูปธรรมนักจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุยกับรองศาสตราจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์ให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยค่ะว่าการเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วเป็นผลดีไหมมีรูปธรรมอะไรที่จับต้องได้อย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของภาพลักษณ์รัฐบาลค่ะอันนี้ดูแล้วเป็นไปในแง่บวกนั่นก็คือเป็นการแสดงออกเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศเราเปิดแล้วพร้อมรับการลงทุนขณะที่เทียบกับช่วงสักประมาณทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยออกไปนอกประเทศทำให้เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะเปิดรับใครให้เข้ามาในประเทศเราสักเท่าไหร่นะคะนอกจากนี้ยังเป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับตัวนายกรัฐมนตรีด้วยในฐานะที่อาจารย์บอกว่านายกเหมือนจะมาในลักษณะของนายกรัฐมนตรีส้มหล่นการออกไปต่างประเทศไปร่วมประชุมไปพบกับผู้นำธุรกิจดังๆในหลายๆประเทศแบบนี้ส่งเสริมภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีแน่นอนค่ะแต่ในเรื่องของผลงานเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์อีกสักหน่อยนะคะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมชัดเจนอาจจะมีในเรื่องของฟรีวีซ่าในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจอาหารที่น่าจะไปได้เรื่องของการเป็นศูนย์รถยนต์ EV ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาค่ะทีนี้ในสิ่งที่อาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากสักหน่อยนะคะอย่างเช่นการไปขอเชงเก้นวีซ่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากไปสักนิดการจะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแฟชั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายและที่สำคัญเรื่องของธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมการบิน Aviation Center อันนี้ก็คงจะยากอยู่เหมือนกันแล้วก็คงต้องใช้ระยะเวลาธงนำอย่างเรื่องของ Land Bridge อันนี้ยิ่งยากไปกันใหญ่เลยค่ะผลกว่าจะเห็นไม่รู้จะทันรัฐบาลนี้หรือเปล่าโดยสรุปโดยภาพรวมการไปเป็นเซลแมนของนายกรัฐมนตรีได้ในเรื่องภาพลักษณ์แต่การจะมองว่าไทยยังมีเสน่ห์ในการลงทุนอีกหรือไม่มีอีกหลายเรื่องการบ้านอีกหลายโจทย์ที่ยังต้องทำค่ะ